เราจะไปเกาะติดสถานการณ์อะไรที่ดังๆก็ได้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะดังเนาะ ยกตัวอย่างเช่น มีเพจหนึ่งนะพี่น้อง จะชื่อเพจว่า คนมักหมอลำว่าซั่น เราก็ไปเกาะติดสถานการณ์ เกาะติดสถานการณ์อีหยังวะติ เกาะติดสถานการณ์เพจอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> เวลามีข่าวเกี่ยวกับอีหยังกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเราก็จะเอาข่าวสารนั้นมาลงพี่น้อง มาลงโดยการที่เราก็เว้าเอง เว้าในคลิปเอง มีหน้าเราเสียงเราในคลิปเองพี่น้อง สมมุติว่ามีข่าวสารอีหยังที่เขาโพสต์หรือว่าเขามีเรื่องอีหยังที่มันเป็นประเด็นดราม่ากันนะพี่น้อง อืมแล้วก็สิคาบข่าวมาเฮ็ดคลิปวิดีโอในเพจเราพี่น้อง แต่ว่าคนก็ไปติดตามเราหลายๆเด้พี่น้องอันเพจนั่นนะ เราสิเป็นแบบ อัน ออกทรงอัน ทรงผู้ชายทรงผู้หญิงแน่นะพี่น้องเออแล้วเว้าก็ตลกตลกเด้พี่น้อง มีข่าวอีหยังเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สิคาบข่าวมาบอกลูกเพจเราจังซี่นะลูกเพจเราอันซุ่มใดมัก หรือว่าซุ่มใดบ่มักเขาก็สิมาคอมหมอกคอมเมนต์ไปจังซี่นะพี่น้อง อืม แล้วก็ ซุมใดที่อ่าเป็น เอฟ ซี ของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิมาติดตามเราอีกเทื่อนึงจังซี่พี่น้อง คือจั่งข่อยนี่ข่อยก็ไปติดตามเลาเพราะว่ามีข่าวอีหยังนี่เราจะติดตามเกาะติดสถานการณ์เพจเพจหลักไว้เลย มีข่าวอีหยังเราก็สิเฮ็ดมาลงจังซี่พี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เราไม่มีคอนเทนต์อะไรลงใช่ไหมนะ เราก็ติดตามคนดังไว้ก็ได้จังซี่นะติดตามคนดังไว้ก็ได้ แล้วก็ทำข่าวเกี่ยวกับคนดัง และมันก็มีหลายเพจนะ ที่เกาะติดสถานการณ์คนดัง เช่นลิซ่าแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับลิซ่าแบ็คพิงค์ทำอะไรเขาก็เอาเอาคลิปหรือเอาคำพูดหรือมาทำเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็มารายงานเกี่ยวกับสถานการณ์คนเด่นคนดัง เพื่อที่ตัวเองจะได้ ได้ยอดวิว แล้วก็จะได้คอนเทนต์ไปด้วยนี่นะพี่น้อง มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่ติดตามคนดังเกาะติดสถานการณ์คนดัง แต่ว่า คำพูดแล้วก็เนื้อหาสาระในเพจในคลิปต้องจรรโลงใจแล้วก็ไม่พาดพิงใคร แล้วก็ไม่กล่าวร้ายต่อใครนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลงอะไรที่มันคำพูดรุนแรงคำพูดร้ายแรง หรือ ไปกล่าวร้ายถึงใครหมิ่นประมาทถึงใครเนี่ยอาจจะทำให้เพจเนี่ยบินได้นะคะ เพจบินก็คือเพจมันก็คือปลิวนี่แหละค่ะทุกคน เนื่องจากว่าระบบมันก็ตรวจสอบนะคะว่า เนื้อหาสาระที่ลงไป มีส่งผลเกี่ยวกับใครไหม คำพูด มีคำพูดที่รุนแรงไหม อย่างนี้นะคะทุกคน ใช่ ก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้ามีเรื่องอีหยังที่มันเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับสังคมที่เขาให้ความสนใจนะคะ คนเขามักเบิง คนเขามักฟัง คนเขามักเผือก มันก็สิได้ยอดวิวหลาย พอได้ยอดวิวหลายแล้ว มันก็ถ้ามันสร้างรายได้ได้ มันก็จะได้เหรียญหลายจังซี่นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าเราจะทำสิ่งที่ผู้คนสนใจ อ่า และก็ต้องดูด้วยว่าข้อมูลที่เราเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอน่ะ มันเป็นข้อมูลที่ จริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องให้ระวัง เอฟ ซี ต่างๆที่เขาชื่นชอบในคนดัง เหล่านั้นด้วย บางคนเขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งข่าวหรือคลิปวิดีโอที่เราทำขึ้นมา เขาอาจจะมาคอมเมนต์ด่าใต้คลิป แต่ถ้าเขามาคอมเมนต์ด่าแล้วเราไปตอบคอมเมนต์ด่ากลับหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ